ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กับเกมดีคุณภาพสมราคานะครับ What the fuck เหี้ยอะไรวะเนี่ย เกมกากก็ก็ตามนั้นเลยครับ คือในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเจ้าตัว
The Doctor.
กับ perk ที่เคยโหดมากในอดีตนะคือเพลงกล่อมแห่งนักล่าสาวนะหรือพูดเป็นภาษาทางการเลยก็ Haunted Lullaby เนาะคือเจ้า perk นี้เนี่ยในเมื่อก่อนอ่ะมันเคยเป็น perk ที่โหดมากสำหรับตัวด็อกเตอร์เลยนะคือซึ่ง perk นี้เนี่ยคือเมื่อก่อนยิ่งเราแขวนคนมากเท่าไหร่อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ skill check อะซึ่งไม่ว่าจะเป็นการปั่นไฟการ heal หรือการสะบัดหลุดของ skill ของเจ้า The Doctor เนาะซึ่งมันจะไม่มีเสียงแจ้งเตือนเวลา skill check ขึ้นเด้งขึ้นมาแล้วมันจะเด้งขึ้นมาถี่มากคือเมื่อก่อนนี่คือแบบตุ้มตามตุ้มตามกันรัวๆคือมันแอบโกงนะเมื่อก่อนแต่มันก็ได้แค่เมื่อก่อนนะนะคือตอนนี้เนี่ยมันก็โดน nerf แล้วโดยเหลือแค่ skill check ปั่นไฟกับ skill check heal เนาะ น่าเสียดายจริงๆ ซึ่งมันยังน่าใช้อยู่ไหมเราเดี๋ยวเราลองมาดูในเกมกันได้นะฮะ โดย perk ที่ผมเอาไปในวันนี้จะมี Undying เนาะเอาไว้กัน perk ที่โดนถอนได้หนึ่งรอบเนาะแล้วก็เพลงกล่อมเด็กของเจ้าตัวตลกเนาะเอาไว้มากระทืบแรงแล้วก็กันเครื่องของแม่อ้วกเนาะโอเคฮะลองดูได้นะครับ เออ ด่านนี้อีกแล้วเหรอ ไม่เบื่อกันบ้างหรือไงเนี่ยแล้วดูโทเทมแม่งเกิดกลางทุ่งให้ตายเหอะจะช็อตเจอคนไหมเนี่ย โอ้เจอสามว่ะได้อยู่ โอเคไปแกะกล่องคนหนึ่งนะ ฟาดหัวไปก่อนทีหนึ่ง โอเคนึกว่าเขาจะวนแมสนี้ถ้าวนแมสนั้นเขาเจอโทเทมผมจบเลย คือว่าจะเอามาเล่นไม่ได้เล่นละ นี่ มันโดดไม่ได้เพื่อนใจเย็นๆ ผมว่าเครื่องเสร็จเครื่องหนึ่งเชื่อป่ะแบบปิ้งๆเลยอะ น่าจะอยู่เครื่องกลางแมปอะไม่ก็เครื่องทางขวาผม โทเทมแตกแล้วว่ะ ไม่เป็นไรฮะเรายังมี Undying เนาะ โอเคกระทืบเครื่องก่อน แต่ไว้ โอ้วิ่งติด โอ้แมทมันแปลกๆว่ะ โอเคฮะแต่ไว้วิ่งฉีก เด็กพวกนี้มันฮิตวิ่งฉีกกันว่ะโอ้ยให้ตาย สวัสดีเดี๋ยวไว้ เอาเดินติดเหรอ <laughs> ข้างหลังมีไม้ เอ้า ไม่เข้าไม้เฉย อะไรวะ เงินแมส เอล ที เพื่อน ผมต้องคุมโซนเล่นฝั่งนี้ว่ะคือโทเทมผมเกิดฝั่งเนี้ย คือ คิดว่าคงไม่ได้ใช้ เอาไปแขวนใกล้ๆกัน โอ้ นี่ก็รีบปั่นจัง ให้ตายเหอะ รีบปั่นอะไรกันขนาดนั้น ไหนละ เช ลมไม้ไม่ได้เนาะ มันทำไมเหลี่ยมเดินมันแปลกๆวะเนี่ย สวัสดีเดี๋ยวไว้ โอเค ฟาดแม่งไปก่อน ซ้ำเดยวไว้เลย ฮะ ฮะ ช็อตหนึ่งได้สองเหรอ สวัสดีเจ๊เอตายยากปะ
Nice.
คือตอนนี้ stack ผมได้สองละ เดี๋ยวคนดีน่าจะได้สาม เขาเริ่มปั่นไฟหรือว่าฮิวมันยากขึ้นละ เห็นปะ ระเบิดกันรัวๆ คือไม่ได้ปั่นกันยังไงอะ ตอนนี้สาม stack ละ ว้า เดี๋ยวไว้ นายไม่ฮิวเหรอ ถามจริง
I'm dying.
คือนายกลัวเราโดน นายกลัวเราช็อตมากกว่าล้มเหรอเนี่ย <laughs> What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าปล่อยตายนะเว้ยคอเด็ดใจเย็น อ๋อโอเค อะไรวะเนี่ย สวัสดี ไม่ให้โดดหรอกมา อันนั้นโยนเกมแล้วเนี่ย ห่วยหนกหูเว้ยใจเย็น โอ้มามามาไม่หนกหูว่ะ มึงนอนนิ่งๆไปเลยนะ มึงนอนตรงนั้นไปเลย ไหนละ เมกโทมัส ไม่อยู่ด้วย เฮ้ยผมว่าผมแขวนเลย เอ้า ตรงนี้ โอเค ว้า วัด เดี๋ยวนะ ผมแม่งเมา <laughs> โดนหน้าต่างต่อว่ะเชี่ยเป็นสุดจัด เฮ้ยตอนนี้ลงไม้ไม่ได้ หมา เจ็ดสิบสองเหรออย่า โอเคตอนนี้เรา รวบรวมมณีได้เม็ดที่ห้าละ เอาดีมา คือตอนนี้ผมว่าเซอร์เขาปั่นไฟกันไม่ได้อะ คือปั่นไม่ได้จริงๆอะ ผมว่ามันก็ยังน่าใช้อยู่นะ perk กระต่ายเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อเพลง เออผมจำชื่อ perk ไม่ได้อะ What? What the fuck What the fuck เหี้ยอะไรวะเนี่ย เกมกลาง เดี๋ยวนะ ยังปั่นได้อยู่เหรอยังสุดจัดวะแขวนเลยเอาให้ตายก่อนมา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 อย่านั่งเลยมันเมื่อย มาอยู่บนเสาดีกว่า เฮียตาละหนึ่ง สวัสดีโดดหน้าต่างไม่ได้นะ ว้าตายยากหลบว่ะ มา อย่าไปตรงนั้นอย่าไปตรงนั้น นั่นโทเทมเราอย่า อ้าววิ่งสวนว่ะ สุดจริงเฮ้ยผมปล่อยก่อนก็ได้ ไล่คนอื่นมั้ง จะได้ยื้อๆหน่อย ให้เซอร์เขาได้ทรมานกับ perk กระต่ายของเรา แล้วไว้จุกบ้านใหญ่ให้ตายกับจุกแม่งจุกเด็กเยอะชิบหายพังหน้าต่างนี่ก่อน สวัสดีเดี๋ยวไว้ จะหลบสายฟ้า คือเจอด็อกเตอร์อย่าไปยกไม้นะ เฮ้ยเขาทำดีละ คือถ้าเจอด็อกเตอร์ให้ล้มล้มไม้ไปเลยคือมัน หมอบเหรอ คือมันเงี้ยมันล้มไม้ไม่ได้อะ ปกติเดี๋ยวไว้ ตายยากปะ ไม่มี คือตอนนี้แบบ เครื่องแม่งระเบิดตุ้มตามตุ้มตามฮิวก็ฮิวแตกคือ ไม่ได้เล่นกันดีๆอ่ะมันก็ยังน่าใช้อยู่แต่มัน เอามาใช้กับอะไรนะ skill ติดตัวของด็อกเตอร์ไม่ได้ละเวลาเราจะปลดปลดหัวเราอ่ะมัน มันก็ไม่ได้ปลดยากมาก่อนละ แต่เรื่องปั่นไฟกับฮิวมันก็ยังน่าใช้อยู่ เจอคนเดียวเหรอวะเนี่ย โอ้ เขาน่าจะเจอโทเทมละ โอเคมาเจอตอนนี้มันก็ไม่ช่วยอะไรละเขาเหลือสองคนเนาะ ตรงนั้นไม้แตกเพื่อนไม้ปลอม <laughs> โอเคได้ได้มาจะบล็อกให้เพื่อนก็ได้มา คือโคตรชอบเลยสายรักเพื่อนเนี่ย มา ตายยากปะโอเคเสียว คนนี้น่าจะ ตายแล้วล่ะ ดูดิคอเด็ดเขายัง เขาหิววะเขาน่าจะหิวอ่ะ โอเคเขาหิวเสร็จด้วย อ๋อคนนี้เฟสสองนี่หว่า เจอแล้วเขาอยู่หลังเนินนี้ เมื่อกี้นกบินนะ สวัสดีเพื่อน โอ้ยข้าวโพดตีหน้าปับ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  โคตรเกลียดด่านเนี้ย แรกๆก็ชอบนะถ้าหลังมาแม่งเริ่มน่าเบื่อแล้ว สวัสดี จบเกมเหอะ หลุมอยู่ไหนวะเจอละ ผมว่าด่านนี้มันหาหลุมง่ายนะ หลุมมันชอบเกิดแบบ กลางแมปมั่งใน แมสหมู่มั่งอย่างเงี้ยก็ จี จี นะ